อาจารย์เนชอบพูดเสมอค่ะว่าถ้าเราเนี่ยสั่งไม่ดีนะคะ เราก็ได้คำตอบที่ไม่ดีค่ะ สั่งง่ายๆ สั่งเร็วๆ ก็ได้คำตอบแบบเร็วๆ ง่ายๆ ไม่สละสลวย ไม่ตรงใจค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ เกิดจากที่อาจารย์เนไปสังเกตดูคนที่เรียนในห้องกับอาจารย์เนไม่ว่าจะเป็น AI ใน Research AI ในธุรกิจหรือ AI ในการเรียนการสอนค่ะ พบว่าส่วนใหญ่นะคะยังสั่งกันอย่างไม่ถูกต้องค่ะ วันนี้อาจารย์เนจะมาให้เคล็ดลับง่ายๆแก่ทุกคนเลยนะคะ ด้วยการสั่งแบบ 4 ท่อนค่ะ ฟังอันนี้จบแล้วนะคะ คุณมี checklist ไว้เช็คตัวเองแน่นอนว่าเราสั่งยังขาดอะไรหรือเปล่านะคะ และถ้าเราสั่งดีนะคะ รับรองค่ะ เราจะได้คำตอบที่เอาไปใช้ได้เลย ง่ายนิดเดียวค่ะ ดังนั้นคลิปนี้นะคะ ชื่อคลิปคือการเขียน prompt เพื่อใช้ AI ใน research ในการวิจัย แต่จริงๆใช้ได้ทุกอย่างแหละ โดยที่เป็นความลับที่ยังไม่เคยมีใครได้บอกเราค่ะ เพราะเป็นสิ่งที่อาจารย์เนค้นพบนะคะ จากวิธีการสั่งที่มีประสิทธิภาพนะคะ เลยอยากเอามาให้พวกเรานะคะ ได้เรียนรู้กันค่ะ เช่นเดิมก่อนจะไปถึงเนื้อหาในคลิปนะคะ ขอไว้ก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ เพื่อเก็บข้อมูลไว้นะคะ เอาไว้ใช้และกดสั่นกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเวลาที่อาจารย์เนมีคลิปใหม่ออกมาค่ะ เราจะได้เจอกันรัวๆเลย โอเค ไปถึงเนื้อหากันเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ 10 เคล็ดลับในการเขียน prompt ให้มีประสิทธิภาพนะคะ อาจารย์เนทิ้งการ์ดไว้ อันนี้เป็นตอนต่อเนื่องค่ะ ถ้าใครดูตรงนั้นแล้วเราคงพอเข้าใจเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการเขียน prompt แต่อันนี้เป็นเชิงปฏิบัติเลยค่ะไม่ต้องกลัวลืมนะคะ ว่าไอ้10เคล็ดลับนั้นเราจะลืม เพราะอาจารย์เนจะมี 4 ท่อนให้ค่ะ ที่เราต้องกรองไม่พูดพร่ำทำเพลงไปถึง 4 ท่อนนั้นเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ก่อนไปถึงนะคะ เตือนทุกคนก่อนค่ะ ว่าการใช้ AI ในการวิจัยมันใช้ได้แค่บางส่วนนะคะ คือเราต้องมีส่วนร่วมกับ AI เสมอนะคะ ซึ่งอาจารย์เนได้พูดไว้เรื่องจริยธรรมในการใช้ AI อยู่นะคะ ลองไปคลิกดูคลิปได้นะคะ เดี๋ยวทิ้งการ์ดไว้ให้นะคะ ดังนั้นพอมาใช้ในการวิจัยจริงๆนะคะ จงมีส่วนร่วมกับ AI เสมอ เพราะงานวิจัยเป็นชื่อเรา ไม่ใช่ชื่อน้อง AI ไม่ใช่ ChatGPT ไม่ใช่ Claude ไม่ใช่ SciSpace การวิจัยเป็นชื่อเรา anothai นะคะ ดังนั้นเราต้องมีส่วนร่วม ดังนั้นอาจารย์เนบอกเลยค่ะ การทำ AI เนี่ยมันจะเป็น zigzag process คือ AI ช่วยเราบางส่วน แล้วเราก็ดึงกลับมาปรับปรุงมาทำมาแก้ไข แล้วก็ทำไปอีกสักพักนึงก็โยนกลับให้ AI ช่วยในบางส่วน แล้วก็ดึงกลับมาปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ แล้วทุกครั้งที่ AI ทำนะคะ เราต้องมี input ให้เขาเสมอค่ะ เหมือนเป็นต้นฉบับงาน เราให้ AI ช่วยแค่ในส่วนการเขียนการค้นเท่านั้นตามแต่ความถนัดของเขาค่ะ ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์เนจะบอกนะคะ มี 6 อย่างนะคะ ที่อาจารย์เนค้นพบว่าคนนิยมเอา AI ไปทำนะคะ 1 คือเอาไปทบทวนวรรณกรรมเพื่อหาหัวข้อ อาจารย์นี้แนะนำเลยนะคะ ต้องใช้ AI สายค้นเป็นหลักนะคะ แล้วก็ใช้ AI สายเขียนมาต่อเพิ่มเติม แล้วก็ 2 ค่ะ เขียนความเป็นมาการวิจัย อันนี้ AI สายเขียนทำได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT หรือ Claude 3 ค่ะ เอามาแนะนำหัวข้อทบทวนวรรณกรรมนะคะ อันนี้ทำได้เลย แนะนำหัวข้อให้เรา แต่ตอนทบทวนวรรณกรรม เราต้องทบทวนเองเพื่อคัดเลือกวรรณกรรม แล้วก็ได้โครงร่างมาแล้วให้เขาช่วยเขียนให้สละสลวยอย่างเงี้ยโอเคค่ะ ออกแบบและวางแผนการวิจัย อันนี้เช่นเดียวกันนะคะ น้องสามารถช่วยเขียนได้เป็นไอเดีย แต่เราต้องปรับปรุง หรือเราต้องมีความต้องการของเราเลยค่ะ ว่าเราอยากจะ ออกแบบการวิจัยเป็นรูปแบบไหน และให้น้องแค่ช่วยเขียนบรรยาย นะคะ แล้วก็วิเคราะห์ผล อันนี้อาจารย์เนจะแนะนำน้อยที่สุดค่ะ คือว่าไม่ควรใช้ AI เป็นหลัก แต่ใช้ AI เป็นสำรองเพื่อเช็คผลเรา เพราะอะไร เพราะ AI มีลักษณะเป็น black box เราไม่รู้ว่าเขาวิเคราะห์ออกมายังไง สิ่งที่สำคัญต้องใส่เกณฑ์ในการวิเคราะห์ให้น้องด้วย แล้วก็ตัวเราเราต้องวิเคราะห์เป็นหลักนะคะ manual แล้วก็ให้น้องวิเคราะห์สำรอง เพื่อลองดูว่ามีอะไรผิดพลาดไหม แล้วก็อย่างที่ 6 ค่ะ เขียนรายงานสรุปผลและอภิปรายผล อันนี้เช่นเดียวกันนะคะ เราต้องมีผลให้น้อง เราต้องสรุปเป็นไอเดียคร่าวๆก่อนนะคะ เราต้องมีทบทวนวรรณกรรมให้ แล้วให้น้องช่วยเรียบเรียงการเขียนค่ะ นี่คือการใช้ AI ในการวิจัยที่อาจารย์แนะนำนะคะ ใช้ให้มีจริยธรรมจงมีส่วนร่วมกับ AI เป็นผู้ใช้เป็นผู้สั่ง AI ที่มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่ผู้รับใช้คือรับ AI ไปใช้อย่างเดียว ไม่หือไม่อือค่ะนะ ดังนั้นวันนี้ให้ดูค่ะ โมเดลของการใช้ AI นะคะ ทุกครั้งที่เราใช้ AI เขาจะส่งน้องคนหนึ่งมาเป็นผู้ช่วยเราในทุกครั้งในทุกแชทนะคะ ก็จะเรียกน้องคนนั้นว่า LLM ค่ะ Large Language Model ซึ่งผ่านการ train มาแล้วนะคะทำไมอาจารย์นยกอันนี้มาให้ดูคะก่อนจะสั่ง AI สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนรู้ก่อนค่ะนะคะ ถ้าเราใช้ free version นะคะน้อง LLM นะคะ หรือน้องผู้ช่วยที่ส่งมาให้เราในแต่ละบทสนทนา อาจจะไม่ได้ฉลาดมากนัก อาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพสูงที่สุด ดังนั้นตรงนี้ต้องมีส่วนร่วมกับ AI เยอะๆเลยนะคะ อาจารย์ได้บอกไป 80% นะต้องเป็นผลงานเรา AI แค่ 20 เพราะน้องอาจจะไม่ได้ฉลาดมากนัก แต่ถ้าซื้อ Pro version น้องอาจจะฉลาดขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วน้องมีการจำข้อมูลเก่า ดังนั้นเราอาจจะมีส่วนร่วมลดลงได้นะคะ อันนี้เป็นไอเดียที่ทุกคนต้องรู้ไว้เลยค่ะ ว่าน้องผู้ช่วยจะถูกส่งมานะคะ มาช่วยเรา แล้วน้องจะถูกการ train Data มาแล้ว ซึ่งอาจารย์ได้บอกแล้วตรงนี้เป็น black box นะ เราไม่รู้ว่า train อะไรมาแล้วบ้าง ดังนั้นในแง่ของการเอาน้อง AI ไปวิเคราะห์ อาจารย์เนจะแนะนำให้ใช้น้อยที่สุด เพราะไม่รู้ว่าน้องวิเคราะห์ด้วยอะไร มันจะอาจจะเกิดอคติของ AI ได้ นะคะ แล้วน้องก็จะได้รับ prompt จากเรานะคะ เอาไปประมวลผลแล้วออกมาเป็นผลลัพธ์ค่ะ ซึ่งเบื้องหลังนะคะ หัวสมองของน้องได้ถูก train มาเรียบร้อยแล้ว นี่คือสิ่งที่ต้องเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับน้องผู้ช่วยนะคะ หรือ LLM ที่มีใน AI แต่ละตัวนะคะ อันนี้ต้องเข้าใจไว้เลย แล้วก็ในบทสนทนา AI ค่ะ มันก็จะสนทนายาวๆมาแบบนี้นะคะนะนี่คือบทสนทนาในแต่ละ prompt นะคะ สิ่งที่อาจารย์เนจะแนะนำจะเป็น prompt แรกที่สั่งน้องค่ะนะคะ ถ้าน้องสั่งแล้วน้องได้โดนใจนะคะ เราก็ต้องปรับปรุงต่อว่าเราจะต้องสั่งอะไรเพิ่มไหม นะคะใน1 thread หรือ 1 บทสนทนานะคะจะถูกทำงานด้วยน้อง LLM หรือน้องผู้ช่วยคนเดียวกัน ดังนั้นน้องจะมีความจำได้ในสิ่งที่สนทนาอยู่ แต่พอเปลี่ยนบทสนทนาใหม่นะคะ น้อง LLM อาจจะเปลี่ยนน้องผู้ช่วยอาจจะเปลี่ยน น้องจะจำบทสนทนาเดิมอาจจะได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็อาจารย์เนว่าแบบประมาณสัก 10%ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องอาจจะต้องให้ข้อมูลใหม่กับน้องเพื่อเริ่มการสนทนา นี่คือลักษณะการสนทนาแบบ thread นะคะ เราต้องเข้าใจตรงนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเรื่องเดียวกันพยายามให้อยู่ใน thread เดียวกันนะคะ พอขึ้นเรื่องใหม่นะคะ อย่างเช่นเราไปทำอีกเรื่องหนึ่งละ อันนี้ทำเรื่องวิจัยเสร็จจะไปขึ้นเรื่องเขียนอีเมล แล้วก็ไปขึ้น thread ใหม่ค่ะ เป็นบทสนทนาใหม่ นี่คือ เคล็ดลับในการสั่ง AI ให้มีประสิทธิภาพต้องเข้าใจเรื่องเหล่านี้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์เนชวนมาเข้าใจอีกค่ะ Input Process Output ค่ะนะคะคำสั่งเราเป็นหนึ่งใน Input นะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะคุยกันถึง 4 ท่อนที่จะสั่งให้ดี สั่งให้งาม สั่งให้ปังค่ะ แต่ขณะเดียวกัน Input ไม่ได้มีแค่นั้นค่ะ ทุกคนอาจจะให้เพิ่มนะคะ อย่างเช่นไฟล์แนบสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ อาจารย์เนชอบย้ำเสมอ เวลาที่อาจารย์เนชอบ AI โมเดลไหนอาจารย์เนบอกว่าชอบเพราะมีไฟล์แนบนะคะ แนบไฟล์ได้ อ่านไฟล์ได้นะคะ ดังนั้น Input ที่ดีนะคะ เราให้ของดีก็นำไปสู่ Output ที่ดี ถ้า Input ไม่มีนะคะ Output จะไปคาดหวังอะไรคะ มันก็ต้องเกิดจาก Black Box ที่น้องได้train มา ซึ่งมันคืออะไรก็ไม่รู้สัพเพเหระ เราควบคุมไม่ได้เลย ดังนั้นเราควบคุม Input น้องก่อนดีกว่านะคะ เราให้น้อง AI ทำงานเพื่อให้เกิด Output ที่ดีค่ะนะคะ ดังนั้นทุกอย่างนะคะ อาจารย์เนจะพยายามให้มีไฟล์แนบ มีตัวอย่างให้น้องดู ให้น้องเรียนรู้นะคะ แล้ว prompt เราสั่งให้ละเอียดนะคะ นี่คือ AI process ค่ะ ทบทวนอีกทีก่อนจะเรียน 4 ท่อนนะคะ AI มี 2 ค่ายนะคะ ค่ายค้นค่ะ ค่ายค้นนะกับค่ายเขียนค่ะนะคะ วันนี้ที่อาจารย์เนจะลองให้ดูนะคะ จะเป็นการสั่ง prompt แบบของค่ายเขียน อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะ เป็นการสั่ง prompt ของ generative AI ที่ทำหน้าที่เขียนค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย ChatGPT Claude Gemini นะคะ จะมีการสั่ง prompt ที่เป็นรูปแบบคำสั่งค่ะ แต่ถ้าเป็นค่ายค้นนะคะ การสั่ง prompt สั่งเป็นคำสั่งก็ได้ แต่ที่นิยมให้สั่งเป็นคำถามปลายเปิดค่ะนะคะ ยังใช้ 4 ท่อนได้เหมือนกัน แต่ตอนสั่งบอกความต้องการให้เป็นคำถามปลายเปิดนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็แค่เปลี่ยน prompt ที่อาจารย์เนให้ให้เป็นคำถามตอนที่บอกความต้องการที่อยู่ในท่อนหนึ่งนะคะ เท่านั้นเองก็จะไปใช้สั่งค่ายค้นได้เหมือนกัน แต่ถามว่าถ้ามีใครก๊อป prompt ที่อาจารย์เนให้วันนี้นะคะ ไปสั่งค่ายค้นค่ายค้นยังทำงานไหมยังทำงานอยู่ค่ะนะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันจะทำงานได้ดีที่สุดคือคำถามปลายเปิดนะ ทุกคนเข้าใจเนาะค่ายค้นก็คือ Perplexity Consensus SciSpace ค่ะ เป็นค่ายที่เข้าถึงแหล่งข้อมูลนะคะ แล้วเวลาตอบนะคะ อย่าหวังนะคะว่าค่ายค้นเนี่ยจะตอบอะไรที่มันเป็นการเขียนยาวๆพรรณนาไม่ใช่ค่ะ เพราะเขาเด่นเรื่องการค้นข้อมูลค่ะ ถ้าอยากได้เขียนพรรณนายาวๆ ให้มาที่ค่ายเขียนนะคะ ทีนี้ค่ายเขียนจะเข้าถึงข้อมูลได้ไม่เยอะวิธีแก้ไขก็คือหาข้อมูลจากค่ายค้นค่ะ มาส่งต่อให้ค่ายเขียนค่ะ เพื่อให้เขามี input ดีๆ แล้วเขาทำหน้าที่เขียนอย่างเดียวเพราะเขาค้นไม่เก่ง นะคะ ถ้าเราเข้าใจเรื่องตรงนี้นะคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะจำเป็นต้องมี AI หลายตัวไหมคะ อาจารย์เนะหลายคนชอบถาม อาจารย์เนะแนะนำให้มีค่ายค้นที่เราใช้ถนัดสักหนึ่ง มีค่ายเขียนสักหนึ่งค่ะนะคะ ไม่ต้องมีเยอะค่ะ แต่อาจารย์เนะแนะนำว่าให้ train อยู่กับน้องนานๆค่ะ ให้น้องคุ้นเคยกับเรา ไม่มี AI ตัวไหนดีที่สุดนะคะ มีแต่ AI ที่เหมาะกับงานเรามากที่สุดค่ะ ดังนั้นงานของคุณเป็นแบบไหนใช้แบบนั้น แต่ถ้างานวิจัยอาจารย์เนะแนะนำ1ค่ายค้น 1ค่ายเขียนค่ะนะคะ เราก็อยู่กับเขาให้นานเพื่อ train เขาค่ะ แล้วก็ซื้อโปรก็จะได้น้องผู้ช่วยที่ฉลาดค่ะ ดังนั้นแนะนำนะคะ เลือกมาเราจะได้ซื้อโปรได้ไงคะ แล้วก็อยู่กับเขาไปนานๆค่ะ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ peak เลย ปังปังปังเลยนะคะ อาจารย์เนบอกเลยแนวทางการเขียน prompt อาจารย์เนให้ 4 ท่อนไวยากรณ์ค่ะ ทุกคนไปทบทวนตัวเองนะคะ ซึ่งไฟล์ที่จะแจกนะคะ มันจะไปทำเป็นตารางนะคะ ก่อนจะเขียน prompt นะคะ แนะนำให้กรอกในตาราง Word นี้ก่อน โดยที่ท่อนแรกค่ะ ให้กำหนดบทบาทสมมุติค่ะ ถ้าใครเคยฟังเคล็ดลับนะคะ การเขียน prompt ที่มีประสิทธิภาพ อาจารย์เนบอกแล้วนะคะ บทบาทสมมุติช่วยทำให้ AI สวมหมวกได้นะคะ ว่าเขาจะเป็นอะไร ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นเราเนี่ยแหละค่ะ แต่เราอาจจะใส่ความเชี่ยวชาญไปบางอย่างนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ เดี๋ยวเอาหน้าตัวเองออกไปก่อนนะ ตัวอย่างนี้นะคะ อาจารย์เนให้น้อง AI นะคะ น้อง AI กำหนดบทบาทเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทบทวนวรรณกรรม เพื่ออะไรคะ เพื่อเขาจะได้เลือกที่เขา train มาเฉพาะเรื่องนี้เลยนะคะ ดังนั้นเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทบทวนวรรณกรรมนะ แล้วก็บอกความต้องการเราค่ะ โปรดช่วยระบุช่องว่างในการวิจัยที่น่าสนใจในสาขาไหนนะคะ นี่ก็คือเป็นรูปแบบคำสั่งค่ะทุกคนนะคะ เป็นรูปแบบคำสั่งนะ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นสายค้นนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นคำถามเท่านั้นเองว่าช่องว่างในการวิจัยของสาขาเทคโนโลยีการศึกษามีอะไรบ้างนะคะนะ แล้วก็ข้อ2ค่ะ ท่อนที่2นะคะให้บอกสถานการณ์ค่ะ หรือขอบเขตงาน ซึ่งในนี้บอกเลยค่ะว่ากำลังเริ่มทำวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอก ต้องการหาหัวข้อวิจัยที่มีความหมายและมีประโยชน์ต่อวงการการศึกษาในยุคดิจิทัลค่ะ บอกขอบเขตงานค่ะว่าเขาต้องทำอะไรให้ใครนะคะ สามารถบอกได้ด้วยนะคะว่าให้ใครเพื่อส่งสำนักบัณฑิตศึกษาอะไรก็บอกได้ค่ะ แล้วก็กำหนดเป้าหมายผลลัพธ์ค่ะ เช่นแบบนี้ค่ะ ต้องการรายการหัวข้อวิจัยที่น่าสนใจ 5-10 หัวข้อ พร้อมคำอธิบายสั้นๆ ถึงเหตุผลที่ควรวิจัยในหัวข้อนั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้ไปที่ข้อ 4 ค่ะ ท่อน 4 ค่ะ ใส่ความต้องการเพิ่มเติมโดยระบุแหล่งข้อมูลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องสำหรับหัวข้อนั้น เพื่อใช้เป็นจุดเริ่มต้นในการทำวรรณกรรมต่อไป เนี่ยค่ะ เป็นตาราง checklist 4 ท่อนนี้ค่ะ ถ้าเรา 4 ท่อนนี้มาผนวกกันจะกลายเป็น1 prompt ที่มีความสมบูรณ์มากค่ะ ทำไมเราต้องทำแบบนี้คะ เพื่อทำให้น้องได้รับคำตอบที่ชัดเจนออกมาตรงกับใจเราค่ะ เพราะเรามีคำสั่งที่ชัดเจนมากๆนะคะ น้องสามารถปรับตัวเองได้ รู้งานที่จะต้องทำ มีเป้าหมายที่จะผลิตงานออกมาให้ได้อย่างที่เราต้องการ แล้วขณะเดียวกันนะคะ สามารถทำงานเพิ่มเติมได้มีประเด็นที่เราต้องการให้น้องนำเสนอน้องสามารถบอกได้ รวมถึงท่อน 4 นะคะ ถ้ามีไฟล์อ้างอิงนี่ดีมากๆเลยนะคะ มีตัวอย่างหรือไฟล์อ้างอิงค่ะ จะเป็น input ที่ดีให้กับน้องมากๆเลย ดังนั้น 4 ท่อนนี้อาจารย์เนฝากไว้ให้เป็น checklist สำหรับพวกเราค่ะในการเขียน prompt ให้ครบถ้วน หลายคนบอกว่าเหนื่อยเหลือเกินครับอาจารย์เนในการเขียน prompt แบบนี้ทำไมมันช่างยาวขนาดนี้ ลองสังเกตตัวเราสิคะเวลาเราสั่ง prompt สั้นๆ ต้องสั่งหลายครั้งไหมคะ หลายครั้ง แล้วถ้าเราไม่ซื้อโปรนะคะ แป๊บเดียวค่ะโทเก้นนะคะ หรือโควต้าที่เราได้ในการสั่งก็จะหมดค่ะ ดังนั้นอาจารย์เนแนะนำค่ะ โดยเฉพาะคนที่ชอบใช้ Claude AI ค่ะ น้องมีโทเก้นจำกัดจริงๆนะคะ ดังนั้นต้องพยายามเขียน prompt ให้พร้อมนะคะ เพราะว่าเวลาที่สั่งกว้างๆ น้องจะทำงานหนักเปลืองโทเก้นค่ะนะคะ ดังนั้นเนก็เลยให้อันนี้ไว้เลยเป็น checklist นะทำให้เราเนี่ยเตรียม prompt ให้พร้อม แล้วข้อดีคือไม่ต้องห่วงค่ะว่าจะเหนื่อย เพราะว่า prompt ที่ดีนะคะ เราเก็บไว้ใช้ต่อได้นะ อาจารย์เนมีลูกศิษย์คนหนึ่งเขาทำเป็นสมุด prompt เลยนะคะ เพราะงานเราก็วนเวียนอยู่แบบนี้เชื่อไหมนะเราสั่งไอเนี้ยเดี๋ยวเราก็ต้องกลับมาทำอีกนะคะ อย่างเช่นเป็นนักวิจัยแล้วก็ทำแต่เรื่องวิจัย เป็นอาจารย์แล้วก็เตรียมสอนแล้วก็มีแต่ prompt แบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นนักเรียนเราก็ต้องทำวิเคราะห์ทำรายงาน prompt เราก็เป็นแบบนี้นะคะทำไมเราจะไม่เก็บ prompt ไว้คะเราก็แค่เปลี่ยน ดังนั้นถ้าใครได้ prompt จากอาจารย์เนไปนะคะ เวลาก๊อปไปใช้ก็เปลี่ยนบทบาทเปลี่ยนหัวข้อนะคะ เปลี่ยนเป้าหมายนะคะ ให้ตามที่เราอยากจะเป็นนะคะ อย่างเช่นเราอยากได้ 20 หัวข้อเราก็แค่เปลี่ยนนะคะ แล้วก็เราก็ยังเก็บ prompt ไว้ใช้ได้ค่ะ ดังนั้นการเขียน prompt ที่ครบถ้วนมีประโยชน์นะคะ โอเค บอกแล้วนะคะ งานที่ให้ AI ช่วยเราได้มี 6 งานค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์เนจะไปลองทำ prompt ให้นะคะ แล้วใครที่ไปขอไฟล์ prompt นะคะ เดี๋ยวจะให้ prompt ทั้ง 6 งานเลย แต่อย่าลืมที่อาจารย์เนเตือนไว้ก่อนนะคะ ต้องมีส่วนร่วมกับ prompt ทั้งหมดก็คือการให้ไฟล์แนบให้ Input นะคะ และเช่นเดียวกันเมื่อ Output ออกมาแล้วต้องมาตรวจสอบนะคะ แล้วก็ข้อ 5 นะคะ การวิเคราะห์ผลนะคะ จงใช้เป็นแค่สำรอง ให้วิเคราะห์ด้วย manual แล้วอันนี้เป็นแค่สำรองเพื่อให้เราเอามาดูเปรียบเทียบนะคะ อาจารย์เนี่ยยังคิดเลยค่ะ เออเอามาวัด reliability ได้ไหม เพราะฉันวิเคราะห์เนื้อหาด้วยตัวฉันเอง แล้วฉันก็เอา Chat GPT หรือ Claude มาเป็นอีกตัวหนึ่งทดสอบการวิเคราะห์เนื้อหาฉันว่ามันตรงไหมนะคะ แบบนี้ค่ะ มันถึงจะถูกจริยธรรมเนาะ ดังนั้นอย่าใช้เป็นหลักนะคะ โดยเฉพาะข้อ 5 นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันทีละ prompt นะคะอ่ะ prompt แรกค่ะ ทบทวนวรรณกรรมให้ได้หัวข้อวิจัยนะคะ เดี๋ยวจะเน้นลองทำให้ดูเลยค่ะนะเดี๋ยวเปิดไปที่ไฟล์ Word นะ อันนี้จะเป็นตัวที่ถ้าไปขออาจารย์เนจะให้เลยนะคะ แล้วก็มีคำเตือนไว้ด้วยว่าให้ทำคู่กับ AI สายค้นนะคะ วิธีทำก็เนี่ยค่ะ4ท่อนครบเลยนะ เราก็แค่ copy เนาะ copy เดี๋ยว ให้ทุกคนเห็นชัดๆนิดหนึ่งนี่นะคะนะ copy Copy เสร็จไปที่ ChatGPT ค่ะ นะคะแล้วก็ใส่คำสั่ง อันนี้อาจารย์นี่ไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะคะ ถึงเวลาจริงๆเวลาเราทำเองเราเปลี่ยนเองนะคะ ช่องว่างการวิจัยสาขาไหนเปลี่ยนเอง นะคะ แล้วก็คุณกำลังทำอะไรเปลี่ยนเองนะคะทำวิจัยเพื่อขอทุนหรืออะไรก็เปลี่ยนเองนะคะ นะแล้วก็อ่ะโอเค นี่อาจารย์ได้สั่งแบบที่อาจารย์ได้สั่งก่อนนะคะอ่ะลองดูค่ะ ตัวนี้เป็น Pro version นะคะ เดี๋ยวลองดูผลงานที่น้องได้นะคะ นี่ค่ะ นะนี่คือรายการหัวข้อที่น่าสนใจการใช้ AI การเรียนรู้แบบผสมผสาน นะคะ อย่างที่บอกค่ะ น้องไม่ใช่ AI สายค้น ดังนั้นทุกคนจะเห็นนะคะว่าเนี่ยแนะนำแหล่งข้อมูลมาคร่าวมาก ๆ เลย งานวิจัยจาก Journal of Education Technology คร่าวมาก ๆ เลยนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ อาจารย์ได้เตือนแล้วให้ใช้ AI สายค้นร่วมด้วยนะคะ ดังนั้นอาจารย์ได้เอาคำสั่งนี้นะคะ ไปใช้กับ SciSpace ต่อนะ SciSpace นะคะนี่ค่ะ ทุกคนถามบอกว่าใช้คำสั่งแบบนี้ได้ไหมได้นะได้ใช้กับ SciSpace ได้ค่ะ แต่เขาชอบให้เป็นคำถามเท่านั้นเองนะคะ แต่เราจะใช้แบบนี้ก็ได้ โอเค ปึ้ง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สิ่งที่ออกมาก็จะได้ journal ออกมานะคะ ก็แนะนำกันเป็นตารางแบบนี้เลย นะคะ น้องไม่ใช่สายเขียน ดังนั้นไม่เขียนให้เราแนะนำเป็นตารางมาให้ นะคะ มีเขียนมาให้นิดหน่อยนะคะว่าเนี่ย ผลกระทบต่อการเล่นเกมนะคะ จริงๆ แนะนำคล้ายๆกับ Chat GPT เลย ผลกระทบของการเล่นเกมต่อการเรียนรู้นะคะ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ในการเรียนรู้จริงๆคล้ายๆกันค่ะ ดังนั้นจะใช้ทั้ง 2 อันนะคะคนละ prompt หรือจะใช้ SciSpace ก่อน แล้วเอา Input ไปใส่เพิ่มให้กับ ChatGPT หรือ Claude ก็ได้เนาะนี่เป็นตัวอย่างค่ะนะคะ หวังว่าพวกเราจะเห็นผลงานของการใช้ เนี่ยค่ะ การใช้คำแนะนำคำสั่งที่ดีกับ prompt ที่มีประสิทธิภาพแบบ 4 ท่อนแบบนี้ มันก็ทำให้เราได้ผลที่เราชัดเจนขึ้น ลองคิดดูค่ะ ถ้าบอกว่าให้แค่แนะนำ นะคะ แนะนำหัวข้อการวิจัยในหัวข้อของเทคโนโลยีการศึกษานะคะ มันก็จะไม่ได้คำอธิบายเนาะ ไม่ได้รายละเอียดนะคะ ไม่ได้แหล่งข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ มันจะขาดไป นะ เดี๋ยวจะเน้นลองให้ดู prompt อีกนะคะ prompt ในหัวข้อต่อไปนะคะ ความเป็นมาการวิจัย อันนี้เป็นสิ่งที่ AI ทำได้ดีนะคะ นะ เดี๋ยวก๊อปไปเลยนะคะ มีไฟล์แนบให้เห็นไหมคะจะนี้มีไฟล์แนบให้ ซึ่งถ้าเรามีก็จะดีมากๆนะคะ เดี๋ยวลองให้ ChatGPT ทำนะคะ นะหัวข้อมันก็เกี่ยวกันอยู่นะคะ เพราะยังเป็นเรื่องของ การวิจัยเรื่องผลกระทบการเรียนออนไลน์ต่อทักษะสังคมยังเป็นเรื่องเทคโนโลยีการศึกษานะคะ เดี๋ยวขอให้ไฟล์แนบค่ะอาจารย์นี้ก็จะให้ไฟล์แนบไป เนาะ อันนี้ให้ไฟล์แนบเพื่อให้เห็นตัวอย่างนะคะของการทำเรื่องความเป็นมาในการวิจัย ให้น้องมีตัวอย่างสักนิดนึงนะคะ น้องก็จะได้ทำงานได้ดีขึ้นค่ะนี่ค่ะ ตัวอย่างการเขียนความเป็นมาการวิจัยเห็นไหมคะ นะ แล้วเดี๋ยวลองดูว่าใช้ได้เลยไหม ซึ่งงานนี้เป็นงานที่ AI ทำได้ดีอยู่แล้วค่ะ โอเคนะ เห็นไหมคะ มีเอกสารแนบด้วย เอกสารแนบทุกครั้งถ้าเป็น generative AI หรือว่าสายเขียนเราต้องเอาไปตรวจสอบนะคะ ความถูกต้อง นะเราก็ควรจะเปลี่ยนเอกสารแนบให้มันเป็นอะไรที่ทันสมัยดียิ่งขึ้น เพราะน้องไม่ใช่เป็นสายค้น นะคะ นะแล้วคำบางอย่างมันก็เรายังต้องแก้ไขค่ะเนี่ยงานวิจัยช่วยเติมเต็มช่องว่างเนี้ย นะเราต้องแก้ให้เป็นศัพท์ที่มันแบบ ภาษาสละสลวยขึ้น นะคะนี่ค่ะ นะ โอเคเห็นไหมคะนี่คือสิ่งที่ได้นะคะนี่คือสิ่งที่ได้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะอาจารย์นี้จะไม่ได้แสดงให้หมดทั้ง6อัน เนาะแต่ทุกคนสามารถขอ prompt แล้วไปลองดูได้ค่ะนะคะ ขอ prompt แล้วไปลองดูได้นะเนี่ย ขออีกอันนึงแล้วกันอันนี้เป็นงานที่ AI เก่งอีกเหมือนกันนะคะทบทวนวรรณกรรมแนะนำหัวข้อแนะนำหัวข้อนี่จะเก่งมากๆนะคะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนไปใช้ Claude บ้างนะคะเปลี่ยนไปใช้ Claude บ้าง นี่นะคะ นะเช่นเดิม Claude อันนี้ก็เป็น Pro Plan นะคะดังนั้นโทเก้นจะมีเยอะกว่าปกตินิดนึง นะคะเวลาสอนก็แบบให้ทุกคนเปิดทุก AI เลย <laughs> เพราะว่าใช้ไปใช้มาโทเก้นจะหมดนะคะบางทีเรียนกันทั้งวันเนี้ย หมดนะดังนั้นอาจารย์นี้ไม่ได้ fix AI เลยทุกคนใช้ตามสบายจะได้เทียบผลกันด้วยซ้ำค่ะว่าเราอะถูกใจกับ AI ตัวไหนเพราะว่าอย่างที่อาจารย์นี้บอกไม่มีตัวไหนดีที่สุดมีแต่ตัวที่เหมาะกับงานแล้วเรา train กับเขาได้มากที่สุดนะคะอ่ะตึ้งนะคะ เนาะ ค่ะนี่ค่ะโครงร่างทบทวนวรรณกรรมอันนี้บางทีก็แทบไม่ต้องให้ไฟแนบเลยค่ะเพราะเขาจะถ้าบอกว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยนะคะเขาจะเลือกที่เขาจะ train Data Set เรื่องวิชาการมาอยู่แล้วดังนั้นแบบ เราไม่ต้องมีไฟล์แนบก็ได้นะคะ ลดนิดนึง โอเคอันนี้ Artifact มันทำงานนะคะก็จะเห็นค่ะนี่ ซึ่งอันนี้เป็นอันที่ AI ทำได้ดีนะคะโครงร่างการทบทวนวรรณกรรม นะคะก็จะนิยามเนี่ยให้โครงร่างเรามาทฤษฎีการเรียนออนไลน์ นะคะแต่ถามว่าอันนี้อาจจะไม่ชอบเท่าไหร่มันดูเป็นทฤษฎีที่เป็นปรัชญามากๆนะคะพัฒนาการการเรียนออนไลน์อันนี้โอเคทักษะทางสังคมโอเค นะทฤษฎีทักษะทางสังคมอันนี้ดูจะโอเคนะคะ ความท้าทายกลยุทธ์ บริบทมหาลัยเปิดโอเค แต่ดูจะเยอะไปนิดนึงนะคะ แต่ก็ดูแล้วโอเคนะคะ นะมีแค่ตรงนี้เท่านั้นเองที่อาจารย์รู้สึกว่าไม่ชอบ นะตรงนี้ทฤษฎีการเรียนรู้ constructivism connectivism อันนี้รู้สึกไม่ค่อยตรง นะคะ social learning อันนี้โอเคนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้จะลองยุบหัวข้อลง นี่คือสิ่งที่อาจารย์จะบอกค่ะว่าการใช้ AI ให้มีจริยธรรม คือเราต้องถามตัวเองทุกครั้งเวลาผลออกมา อะไรที่ใช้ได้ อะไรที่เราต้องปรับปรุง นะคะ เราต้องปรับปรุงกับมันเสมอ ต้องมีส่วนร่วมกับมันเสมอ เราต้องเข้าใจข้อจำกัดของ AI เหมือนที่อาจารย์ได้บอก นี่ไม่ใช่สายค้น เข้าใจข้อจำกัดนะคะ ดังนั้นถ้าจะให้เขาเขียนอะไร เราต้องพยายามค้นให้เขา และให้เขาแค่ช่วยเขียน หรือเราต้องมีไอเดียคร่าวๆนะคะ และให้เขาช่วยเขียน หรือบางทีไม่ใช่เขาจะรู้ทุกเรื่องนะคะ เราต้องมีตัวอย่างให้เขาว่าการ ทบทวนวรรณกรรมของมหาลัยเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแนวนี้นะ อย่างเงี้ยหรือการรายงานผลมหาลัยเราส่วนใหญ่จะเป็นแนวนี้ ดังนั้นถ้าใครเห็นนะคะ ตัวชีตที่อาจารย์เนยแจกให้อ่ะ ไฟล์แนบตัวอย่างมีทั้งนั้นเลย นะคะ จะมีอย่างนี้ทั้งนั้นเลย ต้องระบุไฟล์แนบนะคะ ดังนั้นฝากไว้ค่ะนะคะไม่ได้รีวิวทุกอันนะคะ แต่เราสามารถไปขอการเขียน prompt ในการวิจัยกับอาจารย์เนได้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะนะฝากไว้เลยสำหรับ 4 ท่อนนี้นะคะ ทวนให้อีกทีนึงอย่างที่บอกนะคะ ปกติต้องทวน 2 นาทีสุดท้ายนะ ทวนให้อีกทีนึงนะคะว่า 4 ท่อนมีอะไรบ้างนะ 4 ท่อนมีนี่ค่ะ กำหนดบทบาทความต้องการนะคะ ในรูปแบบคำสั่งถ้าเป็น generative AI คำถามถ้าเป็นสายค้นคำสั่งถ้าเป็นสายเขียนคำถามถ้าเป็นสายค้น ระบุสถานการณ์และบริบทคืองานที่ได้รับนะคะ AI ต้องทำนะคะทำอะไรทำให้ใคร ทำอย่างไร นะคะ3ค่ะกำหนดเป้าหมายผลลัพธ์ที่อยากได้ รูปแบบงานที่อยากได้ อยากได้กี่คำอยากได้กี่หัวข้อ อยากได้ความยาวเท่าไหร่ มีตัวอย่างให้ไหมนะคะ4ค่ะ ความต้องการเพิ่มเติมนะคะ อยากให้มีหัวข้อเพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะ อยากให้ระบุแหล่งแนะนำแหล่งข้อมูลนะคะ หรือมีตัวอย่างโยนให้น้องใส่ไฟล์แนบ attach ไฟล์มี attach ไฟล์เยอะๆเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ ให้น้องอ่าน นะคะ train น้องนิดนึงนะคะ ให้น้องเข้าใจเรามากขึ้น เข้าใจงานที่จะต้องทำมากขึ้น ดังนั้น 4 ท่อนนี้ค่ะ แค่เรามีchecklist แค่นี้ รับรองเราเขียน prompt ได้ดีแน่นอนนะคะ ฝากไว้ทุกคนนะคะสำหรับเรื่องของ 4 ท่อนในการเขียน prompt ที่ยังไม่เคยมีใครบอกเราค่ะ